สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact นะครับวันนี้เราอยู่ตรงหน้า Abyss กันนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันนะครับเพราะว่า Abyss รอบนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่า monster ที่เราจะเจอในรอบ 5.7 รอบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า มีบางตัวที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นตัวปวดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันไปดูกันเลยดีกว่าเอาล่ะทีนี้มาพูดถึงในส่วนของชั้น 12 กันนะครับ อย่างแรกเลย buff ที่เขาให้มาทั้ง 2 ห้องเนี่ยก็ครึ่งแรกสำหรับใครก็ตามที่มีตัวละครที่สามารถใช้ skill ธาตุน้ำแข็งได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 75%ด้วยกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เอื้อต่อสายน้ำแข็งมากๆ ส่วนเครื่องหลัง โอ้ยิ่งชัดเจนเลย Night Soul เพราะฉะนั้น สำหรับใครที่มีทีมตัวละครของนัดลาน ลุยได้สบายเช่นกัน damage เพิ่มขึ้นอีก 75%นั่นเอง ซึ่งการเพิ่มขึ้น 75%ของทั้งสองห้องเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่า มันเอามาใช้จัดการกับ monster แหละเพราะ monster เนี่ย HP เฟอร์อีกแล้วเช่นกันที่นี่เรามาดูว่าแล้วแต่ละห้องเนี่ยเราจะเจอกับ monster อะไรบ้างดีกว่าสำหรับห้องแรกนะครับครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นบอสหุ่นยนต์ที่อยู่ในนัดลานเนาะก็จะเป็นบอสที่เราไปฟาร์มของที่อัพตัวของ Escoffier Skirk หรือว่าตัวอื่นๆนั่นเองนะครับก็จริงๆบอกมีประมาณ 2 ตัวมั้งที่เราเข้าใจไม่ผิด ตัวนี้ใช้น้ำแข็งสู้ กับน้ำที่ทำเป็น freezing เนี่ยอุ้ยสบายเลย ส่วนเครื่องหลังมันจะชอบมาเป็น 2 เซตนี่อยู่แล้ว เดี๋ยวที่เราบอกว่าทำไมชอบมาเป็น 2 เซตอะเดี๋ยวดู 2 ห้องอีกทีหนึ่งบอกเลยว่าการมา 2 เซตเนี่ยมันก็จะมีความปวดๆนิดนึงตัวนี้ก็เป็นตัวน้องตัวน้อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ตัวนี้เนี่ยแหละที่เราจะต้องหาร่างแยกเงาของเขาให้เจอหรือว่าตีเงาทั้งหมดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ จะกินเวลาอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะต้องรีบจัดการเนาะส่วนห้องที่ 2 ก็จะเป็นหุ่นยนต์ทั่วๆไปไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากลัวสักเท่าไหร่เนาะส่วนเครื่องหลังอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนกัน แต่มันจะค่อยๆทยอยเกิดมันจะไม่ได้เกิดทีเดียว เราก็พยายามจัดการให้มันเสร็จท่วงทีเนาะอันนี้ก็ห้องนี้ไม่ค่อยน่ากลัว ห้องนี้เนี่ยแหละจะน่ากลัวกว่าครึ่งแรกเนี่ยบอกก่อนเลยนะว่ามันเกิด2ตัว แต่พี่แกไม่มาด้วยกันนะหมายถึงว่ามันจะยืนกันคนละฝั่ง เพราะฉะนั้น ต้องทำยังไงให้แบบพวกแกสองคนอะยืนรวมกันอยู่ที่เดียวกัน ซึ่งตอนที่เราลง ตีแยกตีทีละตัวน่ะดันเร็วกว่า ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นลักษณะยังไงเนาะส่วนข้างหลัง น้องตัวนี้ไม่มีอะไร แต่ตัวนี้เนี่ยแหละ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยากนะ แต่ HP เฟ้อมากเลย บอกเลยว่าแบบ Mavuika จัดการแบบยากอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเราใช้ทีม Mavuika แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมถึงเลือกทีม Mavuika นั่นเองนะครับพอเราเห็นลักษณะ monster กับบอสที่เราจะต้องเจอเนี่ยแล้วเขาเอื้อต่อทีมธาตุน้ำแข็งรวมไปถึงทีมของตัวละครนัดลาน เพราะฉะนั้นครึ่งแรกเนี่ยง่ายมากๆเลย เราจะจัดเป็นทีม Damage Freezing นั่นเอง ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Skirk นะครับและน้องกาแฟนะครับ Escoffier Furina จัดมาเลยจ้า แล้วก็รวมไปถึง Shenhe รับรองว่าใช้ธาตุน้ำแข็งได้แรงขึ้นแบบสะใจมากๆ ส่วนครึ่งหลังด้วยความที่ว่าทีมที่ต้องใช้ไนโซเนาะ ก็แทบจะ fix มาเป็นทีมนัดลาน และทีมนัดลานที่เรามีเป็นสาย damage แรงๆ ก็จะมี Mavuika นะครับ แล้วเราก็ต้องนำ Bennett มาด้วยนี่สำคัญเหมือนกัน คนต่อมาซิลาลิขาดไม่ได้ แล้วก็ซีโรเนนนั่นเองนะครับ นี่แหละคือองค์ประกอบของทีมเราที่จะลงในรอบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราผ่านกันมายังไงกันบ้างนะครับ
眼のように羽ばたけ。平穏。
光り輝くがいい。お披露目だ。天心直送。限界に沈め。
口封じは任せたからね。別に寝よう。
響け、悪の音。
この天下で裁く。
じゃあ行くよ。
悪友の力を思い知りなさい。
聞け、太陽の本能を。
どよめく神学、火炎を刻め。
さあ。
この天下で裁く。
じゃあ行くよ。わけ、山の地。
口封じは任せたからね。別に寝よう。
石煙に葬られよ。
食分にゃ。
念の表、め、
ふんと。
最高の一品よ。低温調
歌え、僕の名のもとにお披露目。競争よ、決心となれ。
無に帰せ。さあ。
どよめく神学。
この天下で裁く。
みんながそばにいてくれるわ。
シトラリン、イスパパ、こうよ。手加減なしよ。
無情を焼き尽くす。聞け、太陽の本号を。
悪用の力を思い知りなさい。
わけ山の地。じゃあ行くよ。
この天下で裁く。
食前に甘い。
具現せよ。
ガンのように羽ばたけ。平穏調。
世界を熱狂の渦に。天心直送、連気か。無に帰せ。
口封じは任せたからね。
響け、楽のない。
聞け、太陽の本号を。
悪用の力を思い知りなさい。さあ、
どよめく神学。
全力攻撃だ。
この天下で裁く。
絶に寝よう。
口封じは任せたからね。
響け、楽の音。
みんながそばにいてくれれば。
聞け、太陽の本能を。
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในส่วนของทีม Skirk Freezing ก่อนกันนะครับ ก็คนแรกนะครับเป็นอาจารย์ Skirk ของเราเอง stat ภาพรวมของอาจารย์นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธเราใช้เป็นอาวุธประจำตัวเลยและ Artifact นะครับเราใส่เป็นเซตนี้โดยที่ option หลักและ option รองเนี่ยเป็นประมาณนี้นะ กลุ่มดาวเป็น C0 และ skill up ไปประมาณนี้เนาะ มาต่อกับคนที่ 2 กันบ้างนะครับก็คือน้องกาแฟหรือว่า Escoffier นั่นเอง stat ภาพรวมของ Escoffier เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็อาวุธใส่เป็นอาวุธประจำตัวเซต Artifact นะครับเราใส่เป็นเซตนี้โดยที่มี option หลักและ option รองเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มดาวเป็น C1 skill up ไปประมาณนี้ มาต่อในส่วนของคนที่3กันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Furina นั่นเอง stat ภาพรวมนะครับเป็นประมาณนี้ ในส่วนของอาวุธใส่เป็นอาวุธประจำตัวเซต Artifact นะครับใส่เป็นเซตนี้โดยที่มี option หลักและ option รองเนี่ยเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของกลุ่มดาวก็เป็น C2 นะครับและ skill เราอัพไปประมาณนี้ คนที่ 4 คนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Shenhe นั่นเอง stat ภาพรวมของ Shenhe นะครับเป็นประมาณนี้ อาวุธก็ใส่เป็นอาวุธประจำตัวเช่นกันเซต Artifact ใส่เป็นเซตเพิ่ม Attack โดยที่มี option หลักและ option รองเนี่ยเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็กลุ่มดาวเป็น C1 skill up ไปประมาณนี้เรามาต่อในส่วนของทีมที่ 2 กันบ้างครับก็เริ่มต้นเลยคนแรก Mavuika นะครับ stat ภาพรวมเป็นประมาณนี้ อาวุธก็ใส่เป็นอาวุธประจำตัวนะครับ แล้วก็เซต Artifact ใส่เป็นเซตนี้โดยที่มี option หลักและ option รองเนี่ยเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของกลุ่มดาวก็เป็น C0 skill up ไปประมาณนี้ที่2นะครับนั่นก็คือเบนเน็ตนั่นเองก็ stat ภาพรวมของเบนเน็ตเนี่ยเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของอาวุธก็ใส่เป็นอาวุธ Skyward Blade นะครับเซต Artifact นะครับเราใส่เป็นเซตนี้ โดยที่มี option หลักและ option รองเนี่ยเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของกลุ่มดาวก็เป็น C6 นะครับแล้ว skill เราอัพไปประมาณนี้ มาต่อในส่วนของคนที่3กันบ้างครับนั่นคือคุณยายซิลาลีนั่นเองนะครับส่วน stat ภาพรวมของคุณยายนะครับเป็นประมาณนี้ ในส่วนของอาวุธก็ใส่เป็นอาวุธประจำตัวนะครับเซต Artifact นะครับเราใส่เป็นเซตผสมกัน โดยที่มี option หลักและ option รองเนี่ยเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของกลุ่มดาวก็เป็น C0 นะครับและ skill เราอัพไปประมาณนี้นั่นเอง แล้วคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือซิโรเนนนั่นเอง stat ภาพรวมของซิโรเนนเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของอาวุธก็ใส่เป็นอาวุธประจำตัวเซต Artifact นะครับเราใส่เป็นเซตนี้โดยที่มี option หลักและ option รองเนี่ยเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของกลุ่มดาวก็เป็น C1 นะครับแล้ว skill เราอัพไปประมาณนี้นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Abyss ชั้น 12 เวอร์ชัน5.7 นะครับก็ถือว่าเป็นชั้นที่ค่อนข้างที่จะแบบ ต้องใช้ DPS ค่อนข้างหนักนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องของตัว HP ที่มันเฟอร์ขึ้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จัดทีมตาม buff ที่มีได้เนี่ยก็เชื่อว่าสามารถที่จะผ่านได้อย่างง่ายๆนะครับผมก็สำหรับในส่วนของครึ่งแรก ถ้าใครมีทีมตัวละครธาตุน้ำแข็งเนี่ยอุ้ยลุยได้สบายเลยฉิวเฉียดเลย ส่วนครึ่งหลังก็ตัวละครของนัดลานนะครับก็สามารถที่จะลุยได้แต่ถามว่า ถ้าไม่มีตัวละครของนัดลานทำได้ไหม อันนี้ต้องดูว่าเรามีทีม DPS ตัวอื่นที่สามารถที่จะลุยแล้วผ่านฉลุยได้หรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือมี buff ไปแล้วก็จริง มีตัวละครที่ max แล้วก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีปุ๊บ ถ้าเรามีทีม DPS แล้วก็เรารู้จากกลไกของบอสกับตัว monster ได้อย่างดีเนี่ย เชื่อว่าไงทุกคนก็สามารถที่จะผ่านได้ เพราะสิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือต้องฝึกฝนอย่างเชี่ยวชาญบ่อยๆนะครับ เชื่อว่าไงทุกคนก็สามารถที่จะผ่านได้ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ